สาธารณรัฐประชาชนจีนได้มีฉันทามติร่วมกันในการจัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยในระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะผู้แทนฝ่ายจีนและฝ่ายไทยร่วมขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วขึ้นประดิษฐานบนมณฑปคณะสงฆ์ฝ่ายจีนเจริญพระพุทธมนต์หัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายจีนกล่าวมอบพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว โดยนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีกล่าวรับพระบรมสารีริกธาตุ ในนามประธานกรรมการอำนวยการการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนื่องในวาระสำคัญสองวาระคือการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นการสานสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนให้มีความแนบแน่นมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวจีนในประเทศไทยได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล